สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ข้าพาเพื่อนๆมา กราบหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ นี่แวะดูประตูนิดนึงนะคะ งามเด้งครุกครุฑนี่บินออกมาจากประตูเลยนะคะ ฝีมือช่างสมัยอยุธยานะคะ เวลามาสังเกตประตูด้วยนะคะ อ่ะมา พามาชมองค์หลวงพ่อนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆ เดินรอบนะคะ นี่ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะเผื่อเพื่อนๆคิดถึงยังมาไม่ไม่ยังไม่มีโอกาสมาได้นะคะ แอดขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะคะ นี่ค่ะนี่จะเป็นด้านหลังนะคะ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะสร้างในสมัยเมืองอโยธยาเป็นราชธานีนะคะก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปี เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ นะคะ พาเพื่อนๆชมแบบเวียนรอบเลยนะคะ พามาชมรอบพอดี โอเค น้อมจิตกราบนมัสการนะคะ โอเคแอดขอจบคลิปเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ